ซ้ำ
สบายดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดโรตีสู่เด็กๆกินอยู่เฮือนพี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนั้นเฮ็ดติดใจเนาะ นี่เรียบร้อยตัวนี้
อันนี้เฮ็ดตั้งแต่มื้อวานนี้
ปั้นแป้งไว้แต่มื้อวานนี้ มื้อนั้นนะมันบ่ทัน มันแป้งมันอันนั้นไวโพด แล้วมันบ่แซ่บ มามื้อนี้เฮ็ดสู่เด็กกิน โอ้ย มันสิบ่เปื่อยบ่สาว
บ่เปื่อย น้ำบ่ได้ฮ้อนแฮงปานใด พอลวกอันนี้ได้
ไอ้เมฆก็กินหยัง ไอ้เมฆกินหยัง ไอ้เมฆกินหมากสาลี หมากสาลีแม่เฒ่าน้อยเอาให้บ่
ไอ้เตอเอาไปอันหนึ่ง ไปซิบก็โลด
แล้วจะหมักกรอบๆ บ่
นั่นๆๆๆ กัดยังบ่เบิดซ้ำนี่ ทางเอื้อยๆ พากันเฮ็ดกิน ไอ้คิงแล้วก็ชงน้ำกิน ชงน้ำเผือก ทางไอ้นัทก็ทอดโรตี
หมักกรอบๆ บ่หรือบ่กรอบ
กินน้ำอยู่บ่นะ
เผือกนี่รส เผือกมันหวาน พอบ่มัก
บ่มักหวาน เมื่อวานนี้หาว่าเฮากินจืดพร้อม พับติ
พับมันต้องนุ่มแหละ มันสิบ่กรอบแฮง จะบอกว่าบ่มักกรอบแฮง
กรอบได้อยู่ แต่ต้องมีนุ่มพร้อมป่ะ
เหลืองๆ เลย ทอดกินบัดเดียวมันจังแซ่บ พร้อมกัน ไฟเฮาก็พอดีฮ้อนๆ มื้อนี้มาทอดอยู่เฮือนสาวอ้นที่ได้พี่น้องเลย ติดแป้งอยู่เฮือนกับน้องลุง น้องลุงอยากเฮ็ดบ่ คันอยากเฮ็ดแล ซื้อแป้งมาเองสอนวิธีมันง่ายๆ ขี่เฮ็ดกิน
แต่ใช้เวลานาน
ได้แล้ว อันที่สอง
ไอ้นัทเราก็สิมาเฮ็ดจัง
อันที่สาม หลายคนกิน
แผ่นที่สาม แผ่นนี้ยังเหลืออยู่ประมาณสี่แผ่น
ทำหมดเลย กินด้วยกันหลายคน
หันหน้า หน้า หน้าแม่หน่อย เฮ็ดหยังน่ะ
น้ำเผือก เฮ็ดเองเป็นเนาะ หิวแซ่บบ่
มันเฮ็ดง่ายๆ นะ
แต่อันนี้ก็หวานเลยนะเขาว่า
หวาน เผือกมันก็หวานอยู่แล้ว เราเห็นไปใส่ตื่มแล้วหมักหวาน
ไอ้ที่หมักหวานเนาะ ลองบอกลองเอาสลีกับไข่ปนกันเลยใส่ทอด
หือ
มันสิเป็นอยู่บ่โอ้ยมันบ่เป็นเนาะ
อืม ไหว
เราบ่ค่อยมักหวานปานใดดอก
หมัก จะเจอใส่นมบักหลาย
ฝนสิตกแล้ว
คนนั้นที่สิตกนี่แหละพี่น้อง
เออไปกูเครื่องนะจักหน่อย เอาลงทอดแป้งหดเลย อีแม่เรามาถามพร้อม
สะอดเบิกกล้อง
ถาม ทาง
ได้จ้ะ
กล้อง เฮ็ดหยังกินวะ เฮ็ดโรตี สลี
กินหมักสลี หมักสลี หมักสลีอีแม่เอามาให้
อืม
ว้ายพงพง
อืม
หนักเบิดโอ้ย
อืม
น้ำมัน มามามาทุกคน
ว่าไปของ
ไอเมฆแซ่บจังเลย
สบายดีจ้าปะลุง
แซ่บบ่อ่ะเฮีย หัวหาย มาคิงกินน้ำกันนี่ เอาเห็ดซอสกันเนี่ยอันนี้กันโอ้ย จัง ยาไอแกะเห็นขออยู่บ่คิง บ่จับบ่จับ
เออเออเห็นเห็นเห็น
หัดป้อนนะบ่บ่บ่
รถทอง
เออลองอ่ะ อ่ะมันแบบโอ้ยตัวไอ้ นมไปใส่แหละ
นั่นไปละ
พูดทำนางลงคุณเราไปคุณแล้ว
เอาไปพูดเลย
แซ่บปะเนาะ
แซ่บได้ชิมเบิ้งโฮโรเดอร์คาซิโฮอันใดกะเด้อ
อิ่มแล้ว
มาเด้อจ้ากินขี้กันกินหลายๆคนแซ่บๆ
สวัสดีจ้า
ไอเมฆก็แซ่บ ห้วยบะหมี่เบิ้ง ก็สิเป็นอะไรดอก น้องลุงบอกห้วยห้วยบ่ห้วยบ่นี่แต่คนสิห้วยเนาะ
เอาแต่คนละ
นี่นี่ชิม ชิมอะไร
น่าสนใจ
นี่ ยำยำยำ ป้าป้า มาลูกนางใส่ลูก
ได้ด้วย
ของน้องลูก นางผู้บูนางขาทองคุณแล้วก็สิเงียบไปทางไหนจ้ะ
แซ่บเลยนัด
แซ่บเลยเนาะพอกินได้ได้ป่าวะ ไป น่าอยู่ เอาเด้อ โอ้โหเด้อน้องเด็กว่ะ ชิมก่อน
มาชิมขนมบ่ ขนมบ่
บอก
หมักหวานบ่ แซ่บเลยลุง
ขนาดแบบนี้ยังหวาน
แป้งมาลาดาเขากับปรุงหวานเลยนะ
อืม เอาเลย
โอ้ย
กินหลายมา
ใจเย็นหัวหน้า
กินหลายมันนี่ฮะ
กินหลายเพิ่นอยากเลยกินหลายเพิ่นสิหักเนาะ
บ่จักหมี่บ่จักอันซาลี บ่จักน้ำบ่จักโกโก้
บอก
จักนมเผือก เอาลงไป กินข้าวพร้อม บ่จักขนมปัง
เห็ดแบ่งให้แม่น้อยเลย
สาธุ
สองแผ่นกับหมูเพิ่น ไม่ล่ม พ่อเอ๋แซ่บบอกเขาเจ้าค่ะ พูดนี่ก็แซ่บไปพูดนี่
แม่น้อยก็แซ่บเด้อ
เพิ่มความอ้วนเลยค่ะ
อืม
หมดแล้ว บุญแล้วจริง
เมื่อคืนนี้ป้าตัวยัดมาหาข่อยจนว่าสิตกเตียง
อืม
กวดแน่คืออะไร นั่นบ่มี
นี่เลย
เมื่อคืนนี่จับนมเอื่อย
แซ่บ
ส่งกลับคืนบ่มา
มาหมักตัวนี้บ่หมักตัวกรอบบ่เฮ้ย ตัวนี้อ่ะ
หนักมากเลย
คงบ่มักมันปานใด
หมักหวานบ่เลย หมักตัวนั้นได้เฮ้ย
ดีเองเลยแหละ
เขาหอนทุกคนว่าเหงื่อเขาบอกเหงื่อค่อยออกอยู่
จริงก็บอกเออจริงกับปกติ
เบิ่งเบิ่ง อันนี้อ่ะ วายแซ่บวาย
ของไอ้นัดอยู่แต่ในสาย
โอ้ยแซ่บไอ้หมัก เขากินหน่อย
พอแล้วค่ะ
กินได้ป่ะ
อิ่มแบบนี้แน่นท้อง
มันบ่
เขาก็จะเห็ด
มีหลายอย่างอ่ะ
อันน้อยกิน
ต้องพูดเลย
แหน่นท้องมาจากกะ กินดีละ เรื่องหัวเขา
แล้วผัดอ่ะ ขนมแม่ฮอมอนเอามาหัดเป็นก้อนมันหน่อยกินสองก้อน
เออหนูตักเผือกเลย
น้อย
เห็ดยังเสียงดัง
ป้าบัวรหัสยาวแท้
มันสั้นไป
บ่มีไผฮู้ดอกว่ะ
อยู่เซยแล้วเจ้า
ไปจะกด
จะจื้อบ่ล่ะ
ถึงแล้วกดสิหาเถื่อ
ดื้อ บัวเลย
แบบสี่ตัวเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมา กดซ้ำไปซ้ำมาจนมันได้แล้ว
ยามสั่งรหัสหยังก็กดมั่วไปเลยนะ หนักความร้ายตะโก
เอาตัวกรอบมา
เป็นเรา
โอ้ยพอแล้วแม่เอ้ย
พอแล้วกิน
พอแล้ว ไม่ได้อยากหาบอก
อะไรแล้ว
นี่เอ้า แมวอันนี้
พอแล้ว
โอ้ยพอแล้วไอเอ้ยไปลงลงลงอาบน้ำให้น้องได้นี่
แม่ก็ห้องยัง
โอ้ยโตกินจนห้าไอ้เมฆอะ
สิเปลี่ยนเสื้อ แล้วก็สิอาบน้ำ
เอาจนหายอีหลี
จนห้าพี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนเด้อคลิปนี้เด้อ
เบิ่งแต่ท้องมันก็สวดออกมาเลย
อืมเขาเอ้ยลาเนี่ย
น้ำก็จะมาลินไหม
โอ้ย